มีลูกค้าหลายคนถามถึงเรื่องการซื้อคอนโดหรือซื้อบ้านปล่อยเช่า อยากให้มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าซื้อบ้านปล่อยเช่าหรือซื้อคอนโดปล่อยเช่าคุ้มหรือไม่ การลงทุนซื้อบ้านปล่อยเช่า ถือว่าเป็นการลงทุนประเภทหนึ่งที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน เนื่องจากเป็นการลงทุนแบบมีรายได้แบบไม่ต้องทำงาน โดยผู้ลงทุนเพียงแค่ซื้อบ้านหรือคอนโดมาปล่อยเช่า แล้วหาผู้เช่ามาอาศัยอยู่ โดยรายได้จากการเช่าบ้านหรือคอนโดก็จะเป็นรายได้ที่ผู้ลงทุนได้รับ ความคุ้มค่าของการลงทุนซื้อบ้านหรือคอนโดปล่อยเช่า ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการได้แก่ ทำเลที่ตั้งของบ้าน บ้านที่ตั้งอยู่ในทำเลที่มีความต้องการเช่าสูง มักจะมีอัตราการเช่าสูง และสามารถปล่อยเช่าได้ราคาดี สภาพของบ้าน บ้านที่สภาพดี สะอาดน่าอยู่ มักจะมีผู้เช่าสนใจมากกว่าบ้านที่สภาพไม่ดี ไม่สวย หรือไม่สะอาด ราคาเช่าที่เหมาะสม จะช่วยให้ผู้เช่าสามารถเช่าบ้านได้อย่างต่อเนื่อง และรู้สึกคุ้มค่า ค่าใช้จ่ายในการซื้อบ้าน ในการซ่อมแซมบ้าน และค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง จะต้องอยู่ในระดับที่เหมาะสม ไม่ทำให้ผู้ลงทุนขาดทุน โดยทั่วไปแล้ว การลงทุนซื้อบ้านปล่อยเช่า มักจะให้ผลตอบแทนประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งถือว่าสูงกว่าการลงทุนประเภทอื่น ๆ เช่น การฝากธนาคาร การลงทุนในหุ้น หรือการลงทุนในกองทุนรวม อย่างไรก็ตาม การลงทุนซื้อบ้านปล่อยเช่าก็ยังมีความเสี่ยงอยู่เช่นกัน เช่น ความเสี่ยงด้านผู้เช่าที่อาจไม่ชำระค่าเช่าตรงเวลา หรือความเสี่ยงด้านความเสียหายของบ้าน ดังนั้น ก่อนตัดสินใจลงทุนซื้อบ้านปล่อยเช่า ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบ เพื่อให้การลงทุนเป็นไปอย่างคุ้มค่าและประสบความสำเร็จ สำหรับคำถามที่ว่าการลงทุนซื้อบ้านปล่อยเช่า คุ้มหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการที่กล่าวมาข้างต้น รวมถึงความคาดหวังของผู้ลงทุน หากผู้ลงทุนมีข้อมูลครบถ้วนและประเมินความเสี่ยงต่างๆ ได้อย่างรอบคอบแล้ว การลงทุนซื้อบ้านปล่อยเช่าก็ถือเป็นการลงทุนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูง สนใจซื้อบ้านหรือคอนโดปล่อยเช่า ได้รับผลตอบแทนสูงกว่าฝากธนาคาร พี่ยามีบ้านและคอนโดสวยๆ ในหลายทำเลให้เลือกพร้อมผลตอบแทนดีๆ นอกจากนี้ทางเรายังมีทีมงานที่รับดูแลเรื่องการปล่อยเช่าให้ด้วย ส่วนเรื่องสินเชื่อไม่ต้องกังวลใจค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศไทย หรืออยู่ต่างประเทศเรามีคำแนะนำเรื่องสินเชื่อให้ปรึกษาพี่ญาโทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สอง ครั้งหน้าพี่ญาจะมาคำนวณผลตอบแทนจากการปล่อยเช่าให้ดูกันนะคะ ฝากกดติดตามพี่ญาด้วยนะคะ